นี่คือภาพรวมสั้นๆ ของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่การปะทะกันจริง ๆ แล้วนะครับ แต่มันลามไปถึงความกังวลของชาวบ้าน แล้วก็สงครามข่าวสารแปลกๆ ในโลกออนไลน์ด้วย เรื่องแรกเลยนะครับ คือชาวบ้านชายแดนตอนนี้เขาหวาดระแวงกันมาก ที่ตราดนี่ถึงขั้นต้องเอาตะข่ายพรางมาขึงไว้เหนือจุดตรวจเลยนะเขาเชื่อว่าจะช่วยสกัดโดรนพลีชีพได้ ส่วนที่จันทร์เนี่ยแม้จะยังไม่มีอะไร แต่ชาวบ้านก็กังวลเรื่องบังเกอร์ที่เก่ามากแล้วครับ คือมันสร้างตั้งแต่สมัยเขมรแดง สี่สิบ ปีก่อนแน่ก็เลยอยากให้สร้างใหม่ให้อุ่นใจกันหน่อย ประเด็นที่ สอง คือสงครามข่าวสารผ่านแถลงการณ์ครับ โฆษกกลาโหมของกัมพูชานี่ออกมาแถลงรายวันเลยนะ กล่าวหาว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยใช้แก๊สพิษโจมตีโรงเรียนโรงพยาบาล แต่ที่มันน่าสนใจคือ เนื้อหามันคล้ายกับที่ฝ่ายไทยเคยพูดเป๊ะๆเลยครับ คือต่างคนต่างบอกว่าฉันป้องกันตัวนะ ฉันยิงแค่ฐานทหาร เหมือนก๊อปปี้คำพูดกันมาแล้วสลับชื่อประเทศนะครับ และสุดท้ายครับ อันนี้อาจจะพีคสุด คือเรื่องคลิปไวรัล บักบอย คุณบักบอยเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาที่ชอบวิจารณ์ไทยใช่ไหมครับ ทีนี้มีคนใช้ เอ ไอ สร้างคลิปปลอมเลย ว่าบักบอยเนี่ยใส่ชุดทหารไทย แล้วบอกว่าเป็นสายลับ แล้วคนเชื่อกันเยอะมากจนบักบอยตัวจริงต้องออกมาอัดคลิปเคลียร์บักหัวร้อนสุดๆ ถามกลับไปเลยว่าทำไมโง่อย่างนี้ที่ไปเชื่อคลิป เอ ไอ กันได้ สรุปง่ายๆก็คือ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนมันเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม่ใช่แค่ในพื้นที่จริง แต่มันลามมาถึงโลกออนไลน์ที่ข่าวจริงข่าวปลอมมันปนกันจนแยกไม่ออกแล้วครับ